ซื้อขายไอดีเกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ.in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
เอาล่ะนะเดี๋ยวลงบ้านนี่นะพี่เอาแค่ปืนชาร์จไม่ต้องเอากระเป๋า
จัดไปจัดไป
นั่นแหละแล้วพี่ก็ไปนอนตรงนั้นผมจะรอให้
กระเป๋าเก็บจากศพเอา
ใช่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 ทุกอย่างมันจะมาจากศพเองแล้วก็ศพผมกับศพเขานั่น
<laughs> แล้วก็ศพพี่ด้วย
เออแล้วศพกูด้วยเพราะมันมี4 คน
มาไอ้แบ็คไม่ต้องตามมาไอ้แบ็คไม่ต้องตามมา
ไม่ตามอีกแล้วผมไปหาปืน
เอาล่ะพี่ตังผมบังให้อู้มันยิงกันว่ะพี่ พี่นอน
นอนแล้ว
ถือปืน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 ไว้ถือปืนไว้
ถือแล้วถือแล้ว
เออ ราชางูราชางู
พีค
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยมันยิงโดนกู
ยิงพี่ก่อนเลย
เอ้ยพี่วิน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันจะมาเอา
จบจบจบ ไม่เป็นไรพี่ผมบอกแล้วพี่ไม่เป็นไรไงไม่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว พี่รอแค่มันนั่งเก็บของเว้ย
แล้วถ้ามันไม่นั่งเก็บของอะ
เก็บอยู่แล้วพี่เก็บอยู่แล้วมันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่
พี่คานไปพี่คานไปซ้ายพี่คานไปซ้าย ฟูฟูด้วยพี่ฟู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 
ฟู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 
แบ็คยิงช่วยเราแบ็คยิงช่วยยิงช่วยพี่
ฟูฟูฟู
ยิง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 พี่ยิงนะ ฟูฟูอย่าตอน
ฟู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  กระสุนหมดไอ้ตั้งกระสุนหมด
พี่อย่าเพิ่งทำมันอย่าเพิ่งทำพี่ไปฟูสิมันข้างหลังพี่
กระสุนหมดกระสุนหมด
ข้างหลังพี่มีตัวนึงอ่ะนอนอยู่มันนอนอยู่นี่ดิพี่ฟูฟูพ่นพิษมันพ่นพิษมันฟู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  ฟู มันอีกตัวไอ้แตกหมดเลยเห็นปะราชางูโหเลยราชางู
โอ้เหี้ยเลย